อุ้ยตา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 ยไปใส่ละคือเร็วแท้ <laughs> เอาหมุนหมุนหมุน เขาเก่งไง มาเล่นทุกวันจนชินแล้วพวกเนี้ย โอ้ ช้าๆนะคะ ถ้าล้มแล้วอย่าร้องนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาโชว์ต้นไม้ของมิมีแล้วก็บับเบิ้ลของเราที่เราทำเองกันค่ะ
โอเคค่ะ ไปดูพริกกันเลย พริกเราสวยหรือยัง
พริกของเราอัน
มีฝั่งนี้ก่อน
อือพริกของเราใหญ่
พริกดกมากมาก
อ๋อ ดูมันด้วย
ใช่ไหม แล้วมีอีกไหมพริกดกมีอีกไหม
มีอีกค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนอีก โอ้พริกกำลังงามเลย เราก็เด็ดกินไปบ้างแล้วนะคะ ผักเผือกเราก็
โอ้นี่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 
ไหน
นี่ใหญ่มาก
อันนี้เขาเรียกพริกหยวกใช่ไหม หรือพริก อันนี้ดู ยุงกำลังมีค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเรียกพริกหวาน เห็นไหม
แต่หนูเป็นคนชอบกินพริกหวาน
พริกหวาน ดูต้นนี้ภูมิใจมากๆ
ใช
ดก่มากๆ ยุงกำลังมีค่ะ
และอันนี
อันนี้เด็ดไปเยอะแล้ว
้
กินไปบ่อยแล้วนะคะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้กะเพราอันนั้นโหระพากำลังสวย
ก็เหมือนกัน ใช่โหระพา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู bubble ของนางกันดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
bubble ของเราก็จะทำด้วย
นี่ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก่อน เปิดก่อน bubble ของเราก็จะทำในลักษณะนี้นะ
ใช่ค่ะ
มัด เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวหนูจะทำเองนะคะ
ข้างล่างก็จะเป็นอะไรที่ไว้ถ่วงน้ำหนัก
หนัก
อ่ะ ถอยเวียงไปสิ
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ
โอ้ น่ะเห็นไหม อ่ะจุ่มลงไป จุ่มลงไป
แต่น้ำยาบับเบิ้ลอันนี้
เขาทำยังไง
ทำได้ง่ายมาก
เขาทำจากอะไร
แค่ใส่น้ำลงไป
แล้ว
แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานลงไป
<laughs> น้ำยาล้างจานของแม่ แม่ <laughs> หมดเลยใช่ไหม หมดไหม ไม่หมดใช่ไหม
หมดครึ่งหนึ่ง
<laughs> โอเคไหน
แล้วมาใส่ในกระมังนี้ แล้วคุณจะได้บับเบิ้ล
อ่ะ ทำดูสิ ตรงกลางออกอย่างนี้ก็จะเป็น
แล้วก็เอียงแบบนี้นะคะ
อ่ะเอียงค่ะ เอียงไปเลย ว้าว เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ หลังบ้านก็แคบๆรกๆนะคะ ไม่ได้ทำความสะอาด โอเค จุ่มลงไป ยุงกำลังมีค่ะ พี่น้องจ๋า ยุงกำลังออก เอากลางออก ไปเลยค่ะ วู้ โอ้ยสวยเลยเห็นไหมเห็นไหมอ่ะเนาะสวยเลยค่ะ นางเล่นหลังบ้านจนแฉะหมดแล้ว ยุง ยุงเยอะ ข้างบ้านตัดหญ้า
อือหือ
ข้างบ้านตัดหญ้า ปล่อยไว้ยาวแล้วไม่ตัดสักทีมาตัดทียุงแตกเลย เอาเอาเร็ว กางออก เอา เอาดีๆค่ะ เอาดี
มันทันกัน
ๆ อ่ะ โอเค
โอเคค่ะ
เวียงค่ะ วู้เอาจุ่มใหม่ จุ่มใหม่
คุณแค่ต้องทำแบบนี้
เออ จุ่มลงไป
จะจะได้
จุ่มใหม่ค่ะ
แตกแล้วค่ะ
เอาขึ้นมา กลาง ไปเลย ว้าว
แป๊บหนึ่ง
มามีมิช่วยทำ โอ
โอ้
้ มีช่วยทำ นี่ลองทำ อุ้ยยังไม่หมดเลย นี่นะคะ
หมดแล้ว นี่นะคะ
เอาไว้ตรงนั้นแหละ เอาไว้ตรงนั้นแหละ มาดูสิ
ประมาณ
เล่นหลังบ้านจนเปียก
ก็เป็นประมาณแบบนี้นะคะ
นี่ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จุ่ม
แล้วก็ จุ่มลงไปแบบนี้
แล้วเรายกขึ้นจาก
แล้วก็ยกแล้วก็กางออกแล้วก็
ก็จะมี มี บับเบิ้ลนี้เอียงหน่อย
ใช่แล้วก็เอียงนิดนึง
ว้า
ทำแบบนี้แล้วก็รีบปิดไม่งั้นมันแตก
ว อ๋อเหรอ เหรอ ต้องรีบปิดใช่ไหม กิจกรรมหลังบ้านกับลูกนะคะ นี
ใช่กิจกรร่ม
กางออกอย่างนี้
ทำแบบ
ทำไมลมไม่มาลูก
นั้น ก็ปิด
ชุบปิด โอ้
เห็นไหมใหญ่มาก
สนุก สนุก สนุก
ใหญ่มาก
ลิส ดูนี่ ว้า
ถ้ามันน้ำยาบาบาติดใส่หน้ากล้องเลยนะเนี่ย
ดูนะ อุ้ย แฉะหมดแล้ว โอ้ ยาวเลย
วู
ว้าว
้
ว้าว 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 มันลอยไปอีกอ่ะ
ใช่มันแตกแล้วว่ามันโดนพื้น
ว้าว หนู โดนหนู
ว้าปิด
อ้าวเหรอ โอเคใหม่
โอ้ ปี๊ด
เต็มหน้าเลย
แม่หมีมันจะแกล้งหนูไหมเนี่ย
โอเค
อ้า
อีกอันนึงแล้วหนูเป็นคนทำ เดี๋ยวมีทำอันหนึ่ง
ปี๊ด
อ่ะ
โอ้
อู้ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนหลังจากงานแต่งแล้วก็พยายามเก็บบ้านเนาะ เพราะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ทำงานเนาะ ก็เลยทำอะไรเล่นกับลูกเนาะ ทำกิจกรรมเล็กๆในบ้านเนาะ เดี๋ยว อ่า อีกอาทิตย์หน้า
ว้าว
เอ่อ อีกสองอาทิตย์
ใหญ่มาก
อีกสองอาทิตย์เด็กก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็จะหมดประกันซีหมดช่วงปิดเทอมแล้วก็ต้องไปโรงเรียนต่อนะคะ
รู้ไหม ทุกคน
ช่วงนี้ก็พยายามทำกิจกรรมกับลูกๆก่อนนะคะ
รู้ไหม
พี่น้องจ๋า
ตอนโรงเรียนหนูเปิดหนูไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งได้
เหรอ ถ้าถ้าหนูเปิดเทอมหนูจะต้องขึ้นปออะไร รู้ไหม
ปหก
ไม่
ไม่ปหนึ่ง
ไม่ ปหนึ่ง <laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หก
อ่าให้รายงานตัวก่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง อ่ะพูดสิ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออลิซ่า
ขึ้นปออะไรคะ
ขึ้นปหนึ่ง
อายุเท่าไหร่คะ
หกขวบ
<laughs> นึกว่าขึ้นปหกโอเค ไปเล่นได้แล้วค่ะ ตอนนี้อ่านางก็หลังจากที่ครูกับหมอเขาให้ไปเรียนภาษาเพิ่มเติมเนาะไปออกเสียงเนาะ accent ไม่ได้เออตอนนี้นางก็สามารถจะสื่อสารในภาษาของที่นี่ได้ดีขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋าก็เป็นประโยชน์กับลูกๆเองเนาะถ้าเกิดว่าเราห่วงว่าเออมันแพงเราก็บางทีเราก็ต้องยอมเนาะเพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติเราไม่สามารถที่จะพูดภาษาของเขาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราถ้าพอเสริมให้ลูกๆได้ก็ควรจะทำนะคะ พี่น้องจ๋าคนที่มาอยู่เมืองนอก ถ้ารู้ว่าตัวเองพูดไม่ได้ก็ควรจะยอมเสียนิดนึงนะอย่างแมวมาเรียน ไปเรียนก็ผ่านภาคบังคับแล้วแต่ภาษาแมวยังไม่ไปถึงไหนเนาะคะพินภาษาแมวก็ยังไม่ไปถึงไหนเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุ้ยระวังโดนหน้ามิมิเพราะว่าแมวก็ต้องทำงานนะเพราะว่าเรา ต้องเอางานมาก่อน หลังจากที่จบภาคบังคับแล้วเราก็ต้องเน้นงานเรา เพราะอย่างน้อยเราก็ต้องหารายได้เข้าบ้านเนาะ ถ้าขาดรายได้ไปภาระเราอยู่ที่นี่นะไหนจะค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็มีเนาะพี่น้องจ๋า อืม อันไหนพอทำก่อนก็ก็ทำไป ถ้าเกิดมีเวลาก็มีแมวก็จะไปเรียนเพิ่มเติมอย่างว่านั่นแหละ เพราะว่าภาษามันสำคัญเนาะ อย่างเราไปร้านค้าหรือไปหาหมออย่าง อ่า ไปติดต่อเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่อยากเป็นภาระของแฟนเนาะ เราก็อยากจะช่วยเหลือตัวเองได้เนาะพี่น้องจ๋า โอเค วันนี้แมวก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พาลูกเล่นหลังบ้านเนาะ ชมบรรยากาศหลังบ้านกัน นี่สวนหลังบ้านของแมว ข้างบ้านเขาก็ไม่ค่อยตัดหญ้านะคะ ของแมวก็ยาวแล้ว สวนเล็กๆน้อยๆของแมวนะคะ โอเคค่ะ หนูมาจบคลิปให้หมีมีเนาะ พบเจอกันใหม่ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แต่ยุง ยุงมันมาหาหนู
<chuckles>